สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ McRabbit Channel เช่นเคยนะครับผมก็ทำตามสัญญานะครับผมวันนี้ก็จะมา
Some time now, the organization that I represent has been using a unique system of exchange for our most sensitive business dealings.
ดูอัปเดตนะครับ ของ Red Dead กันบ้างนะครับ หลังจากที่มีอีเวนต์ Blood Money นะครับ
This we call
ก็จะเป็นยังไงนะ
Capital.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็น cutscene นะครับผมคือ
Private bonds with their value guaranteed by the reputation and considerable resources of Legendaly.
มันจะมีหน้าหน้า interface เวลาเข้าเกมมาเลยนะครับ มันก็จะ มีคำว่า Blood Money นะครับผมก็ให้
It's a more uh, civilized way of doing things.
เราคลิกเข้ามานะครับ
Until every cutthroat and
มันก็จะมาโผล่อยู่ตรงเนี้ยนะครับผมแล้วก็จะมี
gutter trash had their filthy hands on them.
การพูดคุย กัน เดี๋ยวผมขอข้าม cutscene มาเลย แล้วกันนะครับ
Not allowed to continue.
มันจะเสียเวลาเปล่านะครับผมก็ดูแล้วล่ะ
The value of
มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ตอนแรกนะครับผมคิดว่าไอ้เจ้าไอ้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นอาชีพจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อาชีพนะครับผมเออก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะ มันไม่ใช่อาชีพนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็น quest ใหม่มาเลยนะครับ ผมคิดว่าเขาก็น่าจะขี้เกียจแบบทำพวก <laughs> พวกเลเวลหรือว่าอาชีพอะไรมาใหม่นะครับ มันก็กลายเป็นแบบว่าเป็น quest นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้มันมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ นี่มี Blood Money นะครับผม ก็ช่วงที่ผมเล่นแรก ๆเข้าไปนะมันก็จะมีประมาณแบบว่า quest นะครับ คือมันมีแยกย่อยอีกค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า detail ของมันนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอื่นๆนะครับ มันก็จะมี Outlaw Pass นะครับผม Outlaw Pass น่าจะเป็นของ Outlaw ภาคแรก ๆ เลยนะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างจะแปลกนิดนึงนะครับ คือมันมีแค่ ยี่สิบห้า เวลนี่ครับผม แต่ว่าราคาก็ลดลงไปตามขนาดนะครับ ก็เอาแค่ ยี่สิบห้า ทองเองนะครับผม ผมคิดว่าเออ ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผม ของต่างๆนะครับ ผมคิดว่าถ้าใครซื้อมันก็คุ้มอยู่นะ มันได้โกบาคืนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็คิดว่าผมจะเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันตันเวล ยี่สิบห้า นะครับ ผมก็จะทำการซื้อทีเดียวเลยนะครับผม ผมอาจจะไม่ได้ซื้อก่อนแล้วค่อยมาเล่นไล่เต็บเก็บตามอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ของบางอย่างมันก็โอเคอยู่นะครับผม ตามราคานิดๆหน่อยๆนะครับ เออ นะครับ เนี่ยก็หมดแล้วนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คงจะใครอยากปลดล็อกเสื้อดัตแบนเนลินนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ก็ซื้อกล่องนี้ไป ผมก็คิดว่าผมก็จะซื้อนั่นแหละนะครับ โอเค ออกก่อน เดี๋ยว อ่า นั่นไงนะครับ มันโผล่อยู่ใน minimap แล้วนะครับ เอ้า กดผิด จะกดเข้า map นี่นะครับ มัน นี่นะครับ สัญลักษณ์มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์ของ quest ใหม่แล้วกันนะครับผม ตอนแรกคิดว่าจะเป็นอาชีพไม่ใช่นะครับ ไม่เป็นอาชีพ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ทองไปสมัครนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่โคตรดีก็คือเล่นแล้วมันได้ทองด้วยนะครับ คือผมทำภารกิจไปสักนิดหน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้แล้วก็มันจะได้เป็นทองนะครับผมมา แล้วก็ไอ้ภารกิจเนี้ยมันจะ spawn ไปตามเมืองต่างๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าอยู่ที่เซนต์เดนิสนะครับ มันจะ spawn เกิดอยู่ทั่ว map แบบทั่วไปเลยนะครับ เราสามารถแบบเห็นมันไม่โผล่ที่ไหนเราก็ไปรับ quest ที่นั่นได้นะครับผม อันนี้เข้าไม่ได้นะครับ น่าจะอยู่ข้างหลังนะครับ นี่นะครับผม
You after Capitale?
ก็หน้าตานะครับ quest ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
You're in luck.
ไอ้หมอนี่นะครับ
Just got a new lead.
นี่นะครับ มันก็จะมี
You are making quite a name for yourself.
อัน แรกก็จะมี Blood Money Mission นะครับแล้วก็ Free Roam นะครับผม
I got new work if you're in business.
ซึ่ง ก็จะแตกต่างกันนะครับ ไอ้ที่ Mission เนี่ยก็จะดี
Might be Capitale in it for you.
หน่อยนะครับ จะไม่มี
Little Bird told me about some lucrative opportunities.
ผู้เล่นหรือว่า อะไรมากวนนะครับ ส่วน Free Roam ก็จะมีแบบทำภารกิจแล้วอาจจะ
Might involve Capitale, too.
โดนพวกผู้เล่น ที่แบบฟรีอยู่พวกนี้นะครับ ผู้เล่นตาม map อะไรเงี้ยนะครับ เข้ามากวนเราได้ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับผม
Capitale just about everywhere these days.
มันก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมขอลอง
Hell, I got some myself.
ทำอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ Straight Coach นะครับผม
<laughs>
เยอะอยู่นะ เออ นะครับ แล้วแล้วมันเล่นได้ทองด้วย
Risky business these days getting from one place to another.
ไอ้ดำนี้หน้าเหมือนคล้ายๆกับเหมือนตัว ละคร
And certain kinds of people got more to lose than others.
ในหนังเรื่องจัง โก้อย่างไรที่เป็นพระเอก
I ain't talking no.
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในภารกิจนะครับ เมื่อกี้ผมรับ quest มาแล้วผมก็ขออนุญาตตัดไปนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับสำหรับใครที่อยากเห็นว่าไอ้หน้าตาภารกิจมันเป็นยังไงนะครับผม คือมันคล้ายๆกับพวก <laughs> คล้ายๆกับ Bounty Hunter เลยนะครับผม ซึ่งแบบมีการให้แกะรอยในนี้ด้วยนะครับ อันนี้ quest นี้ผมยังไม่เคยลองเล่นนะครับ คือผมเล่นไปไม่กี่กี่ quest เองนะครับ พอดีว่าเกมมันเพิ่งอัปเดตมาประมาณสี่ทุ่มนะครับของเวลาไทยนะครับ อืม เอาเห็นเฉย เอาเวลขับ reward ก็เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้มัน อันนี้มันน่าจะให้เรามาแกะรอยสักอย่างหนึ่งนะครับ อุ้ยอุ้ยไม่ได้เล่นนานกดผิดเนี่ยครับ <laughs> ไปกดเปลี่ยนลูกกระสุนแทนยิงเฉยเลย อืม ไม่ได้เล่นนานก็กลับมาเล่นก็สนุกดีอะเนาะ ยิงกันมันเลย อืม อ้าว เข้าไม่ได้ ทางไหนวะ คอกหมา โอ้ ใครมาทิ้งกองทิพย์ไว้ที่นี่เนี่ย เรียบร้อย
You want a pine box or something fancy?
ภารกิจอยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับหาภารกิจก่อนเฮ้ยมันให้เรามาทำอะไรวะ มันน่าจะหาร่องรอยนะ อ๋อหรือว่าอยู่ชั้นสองเดี๋ยวขึ้นชั้นสองก่อน อันนี้ก็ยิงมูจังหาย อืม โอเคเรียบร้อย เจอแล้วนะครับเมื่อกี้โอเค มีกระดาษ เหมือนให้เรามาแกะรอยเส้นทางการ เดินทางของรถม้านะครับโอเคเจอแล้ว มันน่าจะให้เราไปขโมยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันนะครับ เสียเวลาอยู่ตรงนั้นพอสมควรนะครับผมผมอาจจะไปตัดไปบางส่วนนะนะครับถ้ามันนานเกินไป เรียบร้อยนะครับอ๋อนี่ไงอ๋อไม่ได้มาขโมยรถม้านะครับแต่ว่าเป็น กระเป๋านะครับ น่าจะเป็นของมีค่าแหละ โอเค ภารกิจมันก็ไม่ได้ยากเลยเนาะ <laughs> ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะครับภารกิจไม่ยากเลย โอเคเดี๋ยวผมเอาไปส่งนะครับอาจจะตัดไปนะครับถ้ามันไกลมากนะครับผม เรียบร้อยถึงแล้วนะครับ จังหวะเมื่อกี้มันก็จะมีพวกไล่ล่าติดตามเรามาพยายามจะมาฆ่าเราด้วยนะครับเพื่อความตื่นเต้นเนาะเออแต่ว่าผมก็ควบม้ารีบมาส่งนะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง เอากระเป๋ามาส่งนะครับ เรียบร้อย
Thanks.
เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ mission pass ก็อย่างที่เห็นนะครับมันอยู่ขวามือเมื่อกี้นะครับก็ขึ้นเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก ทองนะครับ ก็ภารกิจมันจะได้ทองด้วยนะนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเปลี่ยนไปแบบ free roam ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับก็คือภารกิจมันจะสุ่ม spawn เกิดนะครับมันไม่ได้ไม่ได้เกิดแบบในเซนต์เดนิสเหมือนที่เราไปรับ quest มาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลอง ลองรับ quest ดูดิมันจะรับได้เลยเปล่า คือบางครั้งผมไม่แน่ใจว่ามันจะแบบเหมือนกับ Bounty Hunter Legend หรือเปล่านะที่เรารับภารกิจไปแล้วมันจะรับไม่ได้อีก เออโอเคนะครับยังรับได้อยู่แสดงว่าน่าจะเป็นพวกแบบรับได้เรื่อยๆนะครับ แต่ก็มีบาง mission นะครับที่เรายังทำไม่ได้นะครับที่เป็นสีเทาๆอยู่ โอเคอันแรกก็เป็นทำลาย
I sure hope this ain't no social call.
Supply อันสุดท้าย นี่น่าจะเป็นอะไรวะเนี่ย Bush Dutch Bush Box อะไรสักอย่าง
All right. I'm assuming you're good with your letters.
เดี๋ยวลองทำดูนะครับ
Most is, nowadays. Follow this. Some instructions. Payment will follow.
Bush อ๋อ น่าจะไปขโมยรถม้านะครับ แต่ว่านี่เป็นแบบ free roam นะครับ ไม่ใช่แบบ mission นะครับ เป็น free roam ก็คือแบบ โอ้ยเชี่ย free roam สามารถแบบมีแบบพวกผู้เล่นเข้ามาแบบทำร้ายเราได้ คล้ายๆกับพวก trader นะครับ ที่เวลาไปส่งของอะตัดไปนิดนึงแล้วกันนะครับ มาถึงช่วงตอนที่เจอรถม้าเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีนะโอเค มีผู้คุมนะครับ อืม นี่ไม่โดนวะอ๋อ มีแบบ มีแบบพวกนายอำเภอ alert ด้วยนะครับ แบบมี witness ก็คือแบบมีผู้เห็นเหตุการณ์ เอาไปแจ้งพวกนายอำเภอ โอเค นี่ครับ อ๋อเฮ้ยอันนี้ดีนะ อันนี้ดีดีดี คือแบบ แบบพวก เอ ไอ อันนี้เนี้ยมีศูนย์ร่วมด้วย อ๋อ โอเคนะครับผม สามารถแบบพวกนายอำเภอไล่ตามเราได้นะครับ แต่ว่าในพวก mission มันจะปกติมันจะไม่ค่อยไล่ไงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ไล่ได้นะครับ อืม เอารถม้าไปส่งนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันนานเดี๋ยวผมก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับ พอใกล้จะถึงนะครับ ข้างบนมันจะแบบว่าเขียนว่า can steal the wagon นะครับ ก็คือผู้เล่นคนอื่นสามารถมาขโมยรถม้าเราได้นะครับ ระหว่างที่เรากำลังจะไปส่งนะครับ เมื่อกี้ เหมือนกับอาชีพ trader เลยนะครับ ที่เวลาเราจะไปส่งของแล้วมีคนมาป่วนนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ แต่ก็มันก็ใกล้เนาะ เวลามันขึ้นเตือนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผ่านภารกิจเนี่ยครับง่ายนะ เออ ดูง่าย simple ดีนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ก็ได้ทองอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผม แต่มันไม่ใช่อาชีพไง ปกติทำ quest อื่นๆเล่นๆ มันก็ไม่ค่อยได้ทองอะเนาะ อันนี้ได้ทองด้วยแสดงว่าโอเคอยู่นี่ครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากปั๊มธงปั๊มทองนะครับผม แบบขี้เกียจเล่น Bounty Hunter นะครับ ที่ต้องเข้าไป mission นะครับ อันนี้ก็มีแบบ free roam ไม่ต้องเข้า mission ด้วยนะครับ ดีเลยนะครับ อืม ไอเนี้ยมันค่อนข้างจะไม่ มัน spawn แบบยังไงอ่ะ มัน spawn ใกล้ๆกับที่เราเกิดหรือเปล่า เออ นี่ครับผม โอเคนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอีเวนต์ใหม่อะไรกันนะครับผมนึกว่าจะเป็นอาชีพใหม่ไม่ใช่นะครับเป็นอีเวนต์ใหม่แล้วกันนะเป็น quest มาใหม่นะครับผมสำหรับ ใครที่ชอบในการปล้นนะครับผม ผมยังไม่ลองดูเลยนะครับว่ามันเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่านะครับก็ต้องลองดูก่อนนะครับผมใครลองแล้วก็มาคอมเมนต์ได้นะครับผมพอดีว่าผมตอนนี้ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ คือยังไม่ว่างเวลายังไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับผมอัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมช่วงนี้เดี๋ยวผมก็ลองไปเล่นแบบหลากหลายดูก่อนนะครับ quest อีกเยอะเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับใครที่อัปเดตแล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับบ๊ายบาย